สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับน้ำมันเครื่อง MMC นะครับ เป็น Scooter Tech นะครับ 5W 30 เอ้ย 5W 40 โอ้ย เบลอแล้วนะครับ SAE นะครับ ความหนืดที่ 5W 40 นะ แล้วก็เป็น 100% Synthetic นะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ 100% มีเอสเตอร์นะครับ JASO MB นะ แล้วก็ตัวนี้API จะเป็น SP แล้วนะครับ ก็ มีทพรองรับนะครับ เห็นชอบด้วยกรมธุรกิจพลังงานเรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่า โอเค นะครับ อันนี้ผลิตที่ประเทศไทยนะ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตัว กระป๋องเนี่ยจะเป็น พวกสังกะสีนะ โลหะนะครับ ตัวนี้จะเป็น กรุ๊ป3+5นะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้จะมีตัวที่เป็นสกูตเตอร์แล้วก็ตัวที่เป็นตัวเกียร์นะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยจะเป็นสูตรเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันแค่ใส่สาร เพิ่มแรงเสียดทานกับไม่ใส่นะครับอาจจะอันนี้ตัวอาจจะเพิ่มสารความลื่นไปนิดนึงนะครับ ต่างกันนิดเดียวครับไม่เยอะนะ คือ ดูรีวิวตัวนี้ก็อ้างอิงอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ตัวที่กระป๋องสีเหมือนกันเลย แต่เป็นตัว MA2 นะครับ ประมาณนี้นะ เป็นกรุ๊ป3+5นะครับ ที่เขาบอกว่าเทคโนโลยีคล้ายกับตัว motul 7100นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า มันมีความต่างอยู่นะครับ มันมีความต่างจากที่ผมใช้นะครับ จากที่ผมใช้มันมีความต่างนะ ผมจะบอกเพื่อนๆก่อนนะ ผมจะใช้ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ คือบางตัวอาจจะ2ครั้ง บางตัวอาจจะ3ครั้ง ถ้าแย่มากๆอาจจะครั้งเดียวนะครับ ก็ อาจจะงงว่า เอ้า เติมปุ๊บ แล้วไปขี่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ มารีวิวไม่กี่วันนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ผมใส่ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปที่ผมถ่ายเนี่ย ผมอาจจะ ยังไม่ได้ออนไลน์นะครับ ผมถ่ายไว้แล้วนะ ยังไม่ได้ลงให้ดูอะไรแบบนี้ หรือ ใส่ตัวอื่นไปก่อนแล้วนะครับ เป็นครั้งแรก แต่ รอบนี้อาจจะเป็นครั้งที่3ที่ผมกำลังจะใส่ ผมก็เลยใส่แล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ เพื่อนๆคงจะรอไม่ไหวหรอกนะครับ ว่าให้ผมใส่แบบ เป็นเดือน2เดือน3เดือนแล้วค่อยมาดูรีวิวไง ผมเข้าใจไง ผมก็เลยแบบ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายตอนใส่เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาลงตอนรีวิว มันจะได้ไม่ขัดตอนกันนานนะครับ ประมาณนี้นะทำความเข้าใจก่อน นะครับ ตัวนี้เป็นกรุ๊ป3+5นะครับเทคโนโลยีก็ นะครับโรงงานทั่วไปนะครับ ประมาณนั้น ระยะทางที่ใช้ได้นะครับ จริงๆเนี่ยสังเคราะห์ 100% นะครับ ผมบอกเลยว่า 10,000 ถึง 12,000 กิโลเมตรเนี่ยหรือ 1 ปีเนี่ยจะต้องใช้ได้นะครับ จะต้องใช้ได้นะครับ ถ้าใช้ไม่ถึงแล้วมีอาการเยอะเกินไป น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพหนักนะครับ ตัวนั้นก็หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับ คือผมว่าแบรนด์เดี๋ยวนี้คุณภาพสูงๆมันมีเยอะมากนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวท็อปของเขาแล้วนะ ถ้ามีตัวอื่นที่ท็อปกว่านี้ก็ ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ ผมหาได้ตัวนี้นะ เป็นคิดว่าท็อปของแบรนด์เขานะครับ น้ำมันเครื่องก็จะคุ้นๆกันนะครับ สีแดงนะครับ คล้ายๆกันเลย นะ อาจจะมีบางตัวปรับเปลี่ยน มีตัวใหม่มา เดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ผมใส่ไประยะทางประมาณ เกือบหมื่นนะครับ 9,000 กว่า ประมาณ 9,200 ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ถึงหมื่นไม่ได้ใช้ถึง 12,000 แต่ก็เกือบแล้วนะ9,200 นี้ก็ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะ จากที่ใช้เนี่ยประมาณสัก 4-5,000 เนี่ย มันจะเริ่ม drop ครั้งแรกนะครับ จะ drop ครั้งแรกเลย 4-5,000 เนี่ยไปเลย รู้สึกได้เลยว่ามันลื่นน้อยลงนะครับ มันลื่นน้อยลง แล้วก็พอขยับมาสัก 7,000 เนี่ย เริ่ม drop อีกนะครับ drop อีก drop ลงอีกนะครับ แล้วก็ใกล้ๆ 9,000 เนี่ย สัก 8,000 กว่าๆเนี่ย ก็ drop ลงอีกนะครับ คือรู้สึกได้เลยว่ามันลื่นน้อยลงมากๆนะครับ แล้วมันก็ ไม่ค่อยเสถียรนะครับ ตอนที่มัน drop ลงนะ แต่ใส่ตอนแรกๆ ช่วงแบบแรก ๆ เลยอย่างเงี้ย แบบ 4,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 4,000 กว่าๆเนี่ย ถือว่าลื่นอยู่นะครับ ลื่นแบบ ก็ ใกล้ๆกับตัว Motul เลยนะ ใกล้ๆกันนะครับ แต่ น้อยกว่านิดนึงในความรู้สึกผมนะ แล้วก็ตัวนี้จะ drop ไวกว่านะครับ ดูแล้วแบบ มัน drop ไวกว่าเยอะนะครับ คือการคงสภาพการรักษาคุณภาพเนี่ย เทคโนโลยีมันสู้เจ้าตลาดดังไม่ได้ เพราะว่าตัวนั้นเขาอาจจะเป็นบริษัทใหญ่นะครับ เขาวิจัยมาเยอะนะ ผมว่านะ มันก็เลยแบบ ต่างกันตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้แค่ชื่อเสียงนะ คือถ้าใส่ตอนแรกๆอ่ะคุณภาพใกล้เคียงกันนะครับ แต่พอใส่ไปพักหนึ่งเนี่ย ตัวนี้จะ drop เยอะกว่าเลย เห็นได้ชัดนะครับ อัตราการระเหยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างปานกลางนะครับ ไม่ได้ดีนะครับ ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ อยู่กลางๆ ก็โอเคครับ 10% อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีเติมชดเชยกันบ้าง หรือว่าถ้าใครไม่มีเติมก็ใกล้ๆโลก็เปลี่ยนถ่ายได้ก่อนระยะก็ได้นะครับ ความสมบูรณ์รถไม่เท่ากันนะ ผมบอกก่อนแต่ละคันนะครับ อันนี้ต้องชี้แจงด้วยนะครับ ใครจะใช้ ระยะยาวก็ต้องดูรถตัวเองด้วยว่ามันยังไงนะครับ มันระเหยแบบไหนนะ ฟิลน้ำมันเครื่องเนี่ย ก่อนติดรถนะครับ มันก็จะเป็นแบบไหลเร็วนะไหลเร็ว คือสตาร์ทรถเนี่ยไม่ต้อง warm นานเครื่องจะนิ่งไวนะครับ step เดียวกันกับ Motul เลยคล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็ตอนที่เครื่องทำงานอุณหภูมิ100องศาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ อุณหภูมิปกติอ่ะ ที่มันควรจะเป็น40อ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็ไหลเร็วนะ คือการบิดการเติมคันเร่งก็มีแบบ แรงบิดต่อเนื่องอยู่นะครับ ไม่ได้ดูแย่นะครับ แต่ถ้าหลัง 4,000 ไปใครรู้สึกว่ามัน drop เยอะ ใช้สัก 6,000 ก็เปลี่ยนถ่ายได้นะครับ 6,000 ถึง 10,000 นะครับ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ แต่ผมเนี่ย ก็ใช้ไปสัก 9,200 นะ ผมก็อยากรู้ว่า ถึง 10,000 12,000 อย่างเงี้ย แต่ละตัวเนี่ยนะครับ สังเคราะห์ร้อยมันทำได้กันแค่ไหนนะครับ มันทนได้แค่ไหน มันดีแค่ไหนนะครับ ผมก็อยากจะรู้ ผมก็ใช้แล้วมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ประมาณนี้ นะ ความเสถียรของมันเนี่ยก็ถือว่าปานกลางค่อนข้างดีครับ ปานกลางค่อนข้างดีนะ ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็ หรือใช้แล้วถูกใจหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับราคามันถูกกว่า Motul นิดหน่อยนะครับ คือแต่ถ้าเป็นผมนะ ผมโดดไป Motul ดีกว่านะครับ ผมเชื่อใจแบรนด์เขามากกว่านะครับ ไว้ใจเทคโนโลยีมากกว่า แล้วก็จากที่ใช้จริงอ่ะ ความรู้สึกนะ ผมว่าเทคโนโลยีเขาดูเหนือกว่านะครับ แบบ แรกๆอาจจะไม่ค่อยต่างกันมาก แต่พอใช้ไปพักนึงนะครับ เราจะจับได้เลยว่าตัวนั้นยังลื่นอยู่ ตัวนี้ยัง drop ลงนะครับ ตัวนั้นใช้ได้ยาวจนถึงเกือบระยะ ก็ยัง drop นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ drop 2-3 ครั้งอ่ะคือ drop แบบรู้สึกได้เลย คือถ้าเป็นคนอื่นคงเปลี่ยนไปแล้วอ่ะนะครับ แต่ผมทำการทดลองนะครับ ผมก็ต้องใช้ให้มัน รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ